มาสรุปว่าหลังโควิดนี่ชกไปได้กี่ไฟต์
ประมาณ3ไฟท์ครับ
ประมาณ3ไฟต์ไฟต์แรกกับเพชรอัศวินปะ
ครับ ครับ
ที่วันนั้นนี่โหสำเพ็งไหมเลยนะ
ครับ
150 บาทละมั้ง
ครับ
แล้วก็
ต่อยเพชรอัศวิน2ไฟท์ครับแล้วก็มาชกกับตวงทรัพย์ครับ
กระโดดเตะปั๊บ แล้วไฟต์ที่2อะ
ไฟท์ที่2ต่อยที่ใต้ครับกับเพชรอัศวิน
ก็วันนั้นก็
ชนะครับ
ชนะเหมือนกันแต่วันนั้นไม่มีลูกปาฏิหาริย์อะไรก็
ครับผม ครับครับ
ชนะด้วยลูกอะไรมัน ก็ขาดไปเลย
ก็ฝีมือชนะครับ ครับ
แล้วครั้งที่3หลังโควิด
ก็ชนะตวงทรัพย์ครับ ชนะ
ที่
ที่อตกครับชนะน็อก
แสดงว่า น็อกด้วยลูกอะไรครับ
เข่าลอยครับแล้วก็สับศอก
3ไฟต์หลังโควิดชนะรวดเลยแล้วถ้าก่อนโควิดนะ
ครับผม ก่อนโควิดก็มี ไปชกที่ญี่ปุ่นครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย อ๋อ4ไฟต์ติดรวมที่ญี่ปุ่นด้วย
4ไฟท์ครับ ครับครับถ้ารวมญี่ปุ่นด้วย
อ่ะ แล้วก็มีรายการจะชกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับตรงกับวันที่22 พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
จ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ เจอกับ โดมพรัญชัยหรือว่าขวัญโดมต่อมินบุรีเดิมสวัสดีครับ
โดมพลันชัย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาพูดคุยสอบถามแล้วก็เช็คฟิตกันหน่อยนะครับ
ครับ
วันนี้ที่เรามาพูดคุยเนี่ยเป็นวันอังคาร
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
อันนี้จะวันนี้ซ้อมอะไรไปบ้าง
ก็วันนี้จะเป็นพื้นฐานครับก็ จะมีเตะเป้าเตะกระสอบอะไรปกติครับแต่ว่าก็จะอัดหนักกว่าเพื่อนคนอื่นนิดนึง ครับ
จะอัดหนักถึงวันไหนวันนี้วันอังคารแล้วนะ
ก็ ถึงวันพฤหัสเบาครับ ซ้อมพรุ่งนี้อีก1วัน
พรุ่งนี้ก็หนักอีกวันหนึ่ง
หนักอีก1 วันครับ
พฤหัสก็เริ่มเบาละ
ครับผม
วันนี้เตะ ปล้ำเมื่อกี้ปล้ำกับเจ้าแหลมสิงห์
ครับ
แหลมสิงห์ก็มีรายการช่องเจ็ดสีสัปดาห์ถัดไป
ใช่ครับ ครับผม
ปล้ำนานด้วย
เมื่อกี้ปั้มคู่30นาทีครับแล้วก็มาลุมกันอีกคนละ10นาที
เที่ยวนี้เจอกับ
โดมครับโดมพลันชัย
โดมพรัญชัยหรือว่าขวัญโดมต่อมินบุรีเดิมเขาเป็นมวยอะไรยังไงครับที่เราศึกษาเราดูเนี่ย
ครับผม ก็เท่าที่ดูก็ไฟล์ล่าสุดเขาจะเดินเดินดีครับเดินออกอาวุธดีครับ
เดินออกอาวุธมีเตะมีต่อยวงในเขาก็มี
ครับ ครับผม
ถูกไหม
ครับ
ไม่เคยเจออยู่ละ
ไม่เคยครับ
คนละสายคนละศึกเพราะเมื่อก่อนนี่เขาอยู่สายวันทรงชัย
ครับผม
ดูเป็นยังไงบ้างครับมวยเดินเข้ามาหาชอบไม่ชอบ
ก็ ผมสำหรับผมก็ผมชอบนะมวยเดิน ครับผม
ถ้าให้เลือกเราเดินเข้าไปเขาเดินเข้ามาเลือกอะไร
ก็ชนกันเลย
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหม
ผัดกันเดินผัดกันถอยอย่างเงี้ยสนุกกว่า
ใช่ก็ชนกันเลยครับใช่
ถ้าถอยจ๋าๆก็
ครับผมก็ถอยไม่ค่อยเก่งกันครับ
ถ้าแบบว่าเจอมวยถอยจ๋าๆก็ไม่
ครับครับมันก็จะต้องเดินเข้าหามันก็จะยากนิดนึง
ค่อยชอบ กระดูกมวยเป็นยังไงเขาดีกว่าเนาะ
ก็เขาต้องดีกว่าเราอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมเขารุ่นพี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ดูทรงมวยดูแก้ทางมวยมีใครช่วยแก้ให้บ้าง
ก็มีบางเทพครับ
บางเทพบอกอะไรบ้าง
เทพวารินก็ให้แก้ ลูกเขาหนึ่งเขาจะมีหมัดแล้วเขาเดินเข้ามาหาเราก็ต้องอาศัยลูกว่องไวนิดนึงครับก็ต้องลูกฉับฉวย
อือฮึ
ชิงออก
อ๋อที่บางเทพบอกว่าระวังหมัดเขานะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ลูกของเวลาเดินเข้ามาเนี่ยให้ชิงออกก่อน
เขา ครับ ครับผมให้ชิงเลือกอาวุธให้ออกให้ชัดเจนครับ
ฟิตซ้อมมากี่วันแล้วครับ
โอ้ไฟนี้ก็เก็บตัวได้เดือนเต็มๆได้ครับ
เดือนเต็มๆ
ครับ
ก็ถือว่าก็เยอะนะ
ครับเข้ามาเก็บอยู่ที่ค่ายนอนอยู่ที่ค่ายเดือนเต็มๆได้ครับไฟนี้
ล่าสุดที่ชกไปเสร็จแล้วพักกี่วัน
ก็ สาวัตให้พัก อาทิตย์หนึ่งแล้วก็พักเสร็จก็กลับมาซ้อมเหมือนเดิม
ครับ
ครับพอกลับมาซ้อมแล้วก็เข้ามานอนค่ายต่อเลยครับ
ก็เดือนหนึ่งเต็มๆถือว่าเต็มที่เต็มถัง 3ไฟต์แล้วไฟต์นี้หลังไฟต์ที่4หลังโควิด
ครับผม
ร่างกายเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ดีครับ
ดูว่ามันอยู่ตัวตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วเลยหรือเปล่าหรือว่าไฟต์นี้ดีขึ้น
ก็ ไฟท์ที่แล้วก็ประมาณ 80% ก็ไฟท์นี้ก็น่าจะดีกว่าเก่าแน่นอนครับ
ไฟต์นี้ดีกว่าไฟต์ที่ผ่านมา
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
พิกัดนะครับ
ก็
128ไหม
ใช่ครับก็ถือว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ ชกกลางวันก็น่าจะไม่มีปัญหา
หักลบกบนี่กันแล้วก็โอเค
ครับครับผม
ถ้าแบบว่าบีบสุดๆเลยต่อยกลางวันช่อง7สีนี่พิกัดเท่าไหร่ทำได้อะ
127 26
26 27ยังได้แต่28ดีกว่าจะได้ไม่ต้องโหยมาก
ครับ ก็ประมาณ27 28ใช่ครับ26มันก็จะถือว่าชกกลางคืนดีกว่าถ้า26
อ่าฮะถ้า26 ตอนคืนโอเค
ครับ ครับ27 28ชกกลางวันพอได้ครับ
ชกช่อง7สีมันประมาณสักคู่ที่3ประมาณสักประมาณบ่าย 3ได้ไหมต
ครับประมาณบ่ายสามกว่า
้องปรับเปลี่ยนเวลาซ้อมไหม
ก็ ตื่นประมาณบ่ายสองหรือบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง ครับแล้วก็เริ่มออกวิ่งออกอะไรซ้อม ครับผมก็ต้องปรับเวลาขึ้นเร็วขึ้นมานิดนึง ครับ
หายไปนานไหมช่อง7ชกไฟสุดท้ายที่ช่อง7นี่เมื่อไหร่
ช่องเจ็ด ก็ประมาณเกือบปีแล้วนะพี่ปีกว่าแล้ว
จำได้ไหมเจอใคร
เจอกับ เพชรนิรันดร์ครับ ครับ
เพชรนิรันดร์
ครับดาบรันสารคาม
ดาบรันสารคาม
ครับผมที่ช่องเจ็ด
มวยเก๋าๆหมดว่าขุนเข่าหมอลำซิ่งปะ
ครับครับ ครับ
โอ้นั่นคือไฟสุดท้ายช่อง7 แพ้ชนะ
ครับที่ ก็เบียดเบียดกันครับมาปลายยกแพ้ครับ แพ้ช่วงปลายยก ก็ไฟนั้นแพ้คะแนนครับ
ชกไว้ แล้วก็หายจากช่อง7ไปเลยประมาณปีหนึ่ง
ครับครับ
ช่อง7นี่ชกไว้กี่ไฟต์ทั้งหมดในชีวิต
ทั้งหมดในชีวิตชกประมาณ5-6ไฟต์เองครับ
จำสถิติได้ไหมช่อง7
ก็ช่องเจ็ดชนะ สามแพ้สาม
ก็ประมาณนี้แต่ต่อยกลางวันไม่มีปัญหาเนาะเรื่องของน้ำหนักการฟื้นตัว
ครับ ครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ ใช่ครับไม่มีปัญหาครับผม
ใช่ไหม น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ63ครับ
63 กิโล
ครับผม
ขึ้นมาไหม ก่อนโควิดก็63แบบนี้ไหม
ก็ ก่อนโควิดตอนนั้นกลับมาซ้อม เดือนแรกหก
ก่อนโควิดนะก่อนที่จะมีโควิดนะ
ฮะแล้วก็หลังที่เริ่มเข้ามาซ้อมอ่ะ น้ำหนักพุ่งกับ65ครับ
แต่63นี่คือยืนพื้นละ
<laughs> ครับประมาณ 62 63
สูงเท่าไหร่อะครับ สูงเท่าไหร่
ส่วนสูงผม166 167ครับผม
166 67อายุ
ครับอายุ19ปีครับ
19 ปีคนกรุงเทพเลยเนาะเขตเลย
กรุงเทพครับ อยู่จตุจักรครับ ซอยเสือใหญ่
ทรงกับแบบขวัญ แบบไอ้เจ้าโดมพารันชัยนี่เคยเจอใครบ้างทรงแบบนี้
ครับ สำหรับผมเหรอหรือว่าไง
เออ สำหรับ จ้าวเสือใหญ่
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
เคยเจอทรงแบบนี้ไหมเคยเจอไหม
ก็เคยเจอไหมก็
คล้ายๆแบบเนี้ยที่ชกคล้ายๆแบบเนี้ย้
คลายๆน่าจะเป็นกิจเพชรครับ
เอาก็ประมาณนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋อแต่กฤษเพชรเขาจะออกลูกว่า
ครับ ครับแข็งแรง
ลำหักลำโค่นเขาจะหนักๆตันๆกว่า
ครับครับ ครับผม
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าพี่โดมเขาจะเดินเข้าหาครับ
อืม
ครับ
หรือว่าขึ้นชั้นอีกไฟต์หนึ่ง
ครับผมก็ใช่ครับถือว่าขึ้นชั้นเลยครับไฟล์นี้
มวยเก๋าๆเคยเจอใครบ้าง
เก่าๆก็ เจอพวกพี่โล่เงินพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เจอกับโดมพรัญชัยก็ถือว่าก็โอเคไม่ได้ว่ากระดูกเบอร์แบบเก๋าขนาดที่ว่าจะไม่ไหวใช่ไหม
ครับผมครับ ครับครับก็ ในสายตาผมก็ ถือว่าพอไปได้ครับสไตล์คล้ายๆกันก็ถือว่าชอบครับ
สนุก
ครับใช่ใช่
สนุกแน่คนที่ดูช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้
ใช่ครับใช่ครับ
ร่างกายก็ดีขึ้น
ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับผม
ดูว่าผ่านไฟนี้ไปแล้วเนี่ยจบไฟนี้แล้วเนี่ยมีเป้าหมายยังไงบ้างอยากจะชิงแชมป์หรือว่าอะไรยังไงไหม
ก็เป้าหมายของผมส่วนใหญ่ก็น่าจะทุกคนอยู่แล้วพี่ผมว่า
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ซ้อมมวยมามันก็เพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ครับก็อยากมีแชมป์สักเส้นหนึ่งครับ
ตอนนี้เป็นแชมป์อะไรไหมไม่ได้เป็นเลย
ไม่ได้เป็นเคยเป็นตั้งตอนเด็กแล้วพี่
เออแชมป์อะไรอะ
<laughs> ครับแชมป์สนามมวยรังสิตครับ
เออพิกัด
40 30 40โลครับนานแล้วครับแล้วก็ ที่ นี่ก็ไป ได้รองแชมป์ที่ญี่ปุ่น
อืม
ครับก็ถือ
แล้วเล่นเมืองไทยเคยชิงอะไรอีก
เมืองไทยยังเลยครับ ถือว่ายัง
ถ้าช่องเจ็ดสีหรือลุมพินีนี่ต้
ครับยัง
องพิกัดเท่าไหร่
ก็ประมาณ26 27ได้
126
ครับ
เข็มขัด126 เนาะ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดครับฝากกับแฟนหมัดมวยหน่อยครับ
ครับก็สวัสดีครับผมจ้าวเสือใหญ่นะครับสริยพันธ์ก็ไฟล์นี้ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามผมด้วยนะครับไฟล์นี้สนุกแน่นอนครับ
ครับ อ่ะไม่รู้ใครถอยให้ใครเนาะ
ครับผม
นะครับรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องไม่ได้กลัวอยู่แล้วนะครับสไตล์การชกของจ้าวเสือใหญ่ประเภท
ครับผม ครับ
สู้
ครับ
ยันหยดสุดท้ายอยู่แล้วนะครับมันแน่ๆครับคู่รองเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะครับจ้าวเสือใหญ่กับโดมพรัญชัยครับส่วนคู่เอกนะครับมีเข็มขัด130ของช่องเจ็ดสีนะครับเป็นการป้องกันของ
ครับผม
ET จะเจอกับเจ้าใครหน้า ET เจอกับใครหน้าคมปะตักซินบีมวยไทยพลาดไม่ได้นะครับทั้งคู่รองและคู่เอกส่วนคู่1คู่2ก็มีเสน่ห์น่าติดตามเช่นกันครับ
เอียบไป ตีไป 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 ตีไป